ตรงนี้เพื่อนๆดูสิ นี่ มันดันมาขึ้นข้างทางเพื่อนๆเห็ดหูหนู ดู นี่ เดี๋ยวจอยจะเก็บจ้ะ ดูจ้ะเพื่อนๆ โชคดีมากเลยออกมาเดินวันนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน พาเดินจ้ะวันนี้นะ พาเดิน ออกออกกำลังกายจ้ะ อยู่บ้านก็เบื่อวันนี้แดดดีเมื่อวานฝนตกเพื่อนๆเอ้ย ดูน้ำฝนตกหนักจ้ะเพื่อนๆ ฝนตกหนักน้ำมันก็จะขังอย่างเงี้ยจ้ะนะ แถวสวนจอยก็เป็นแบบแบบนี้แหละจ้ะ สวนจอยอ่ะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ วันนี้อากาศดีมากจ้ะ อากาศดีพาดูธรรมชาติจ้ะ มุมนี้จอยจะมาเดินบ่อยนะเพื่อนๆนะ สมัยก่อนถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นเนาะ อันตรงกันข้ามก็ฟาร์มจ้ะ เป็นเป็นไอ้ private นะเพื่อนๆนะ ต้นไม้ รถฝั่งนี้ไม่ค่อยมีวิ่งเข้านะเพื่อนๆ จอยถึงเลือกมาเดินทางนี้จ้ะ ที่ชอบเดินฝั่งนี้คือว่ารถมันไม่ค่อยมีไงเพื่อนๆนะ ถ้าเดินตามถนนใหญ่โหหนวกหูมากจ้ะนะ ก็เดินแถวนี้แหละจ้ะ ไม่ได้ไปหาเห็ดนะเพื่อนๆ วันนี้ใส่รองเท้าสีขาวจ้ะ ป่าเห็ดอยู่ไกลจ้ะนะ ไกล เดินไกลมาก มันย้อนแสงไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้เนินที่จอยจะไปแล้วก็มันจะออกไปทาง ทางโรงเรียนที่จอยทำงานอยู่จ้ะ แฉะเกินไป บ้านหลังนี้ใหญ่มากจ้ะ แต่ไม่จะสมัยก่อนแอนดี้เป็นเด็กๆเคยเข้าไปเล่นในนั้นไง ตอนนี้คือคนใหม่เข้ามาซื้อเป็นเข้าไปไม่ได้หรอกจ้ะ เข้าไปเขาก็จับเอานั่นแหละ <laughs> นะถ้าจะเดินดึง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 เนาะไปถ่ายข้างในเนาะโดนเลยนะฮะอย่าหาเรื่องเคลียร์ไปจ้ะ ถ้าแดดดีจอยก็เดินอย่างเงี้ยแล้วจ้ะบางทีก็ถ่ายบางทีก็ไม่ได้ถ่ายจ้ะนะตอนนี้ก็มีคนเริ่มเดินขึ้นมาเหมือนกันจ้ะ บรรยากาศก็ ประมาณนี้แหละจ้ะเช้าเช้า ดีไม่เป็นน้ำแข็งเพื่อนๆนะที่มองเห็นอยู่ตรงนู้นข้างหน้านะคือกองขี้งัวนะเพื่อนๆนะ กองขี้วัวขี้ม้าจ้ะ เขาเอามาใส่ไว้อย่างนี้เพราะว่าเขาจะเตรียมไถจ้ะถ้าดินแห้งหน่อยเขาก็ไถจ้ะนะ กองขี้วัวขี้ม้าจ้ะ มีคนเดิน ลังมานู่น อันนี้ก็ หมู่บ้านทัดละจ้ะแต่ว่ามันออกมาจากทัดนิดนึงนะ ออกมาจากทัดนิดนึงก็ใช้ คำว่าทัดคลัสเตอร์เหมือนกันจ้ะ เห็นอิงแลนด์ ธงชาติไหมเพื่อนๆ บ้านแถวนี้จะหลังใหญ่จ้ะ ตะวันก็ ขึ้นโดแล้วเพื่อนๆเอ้ย ยังไม่สิบโมงเช้าเลยนะเนี่ย นี่จ้ะจอเดินมา ทางนั้นจ้ะนะเดินเดินลงมาเรื่อยๆจ้ะเพราะว่า เมื่อก่อนก็เดินบ่อยจ้ะแถวเนี้ย ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะเพื่อนๆนะเพราะว่า มัน คนก็เดินอยู่แล้วจ้ะ มันเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งไม่น่ากลัวคนก็เดินพาหมาเดินตอนทั้งวันจ้ะ นี่ก็มีคนพาหมาเดินอยู่เนี่ย พอเดินขึ้นมาบนเนินแล้วก็จะถึงหมู่บ้านที่จอยอยู่แล้วจ้ะอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เนี่ยก็โรงเรียนที่จอยทำจ้ะ นี่จ้ะมีแต่เห็ดหูหนูตรงนี้เพื่อนๆดูสิ นี่ มันดันมาขึ้นข้างทางเพื่อนๆเห็ดหูหนู ดู นี่ เดี๋ยวจอยจะเก็บจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะนี่ กำลังออกเพื่อนๆบางทีอะฝนตกมากๆอะมันไอ้นี่เลยนะมันมันเหี่ยวตายหมดเอ้ยมันแฉะตายหมดจ้ะ นี่ อันนี้ข้างบ้านจอยนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้เดินไปป่าของปีก่อนหน้านั้นจ้ะ นี่ นี่ก็ใช่จ้ะเนี่ย ดูจ้ะเพื่อนๆ โชคดีมากเลยออกมาเดินวันเนี้ยแต่ว่ามันมันไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ มัน ฝนตกเมื่อวานอ่ะ มันเลยแบบว่า ไอ้นี่จ้ะ เน่าเน่าจ้ะ นี่ กำลังขึ้นนี่เห็นไหมเนี่ย อีกเยอะจ้ะ ยังมีอีกเยอะ นี่จ้ะ นี่เห็นไหม อย่างเงี้ยจ้ะ มันอยู่บนต้นไม้ที่ตายแล้วกับสดๆมันก็ขึ้นอยู่นะเพื่อนๆนะ มันชอบอะไรที่เฉอะแฉะจ้ะ นี่ เยอะ นี่ นี่จ้ะ นู่นน่ะจ้ะเพื่อนๆ อยู่ข้างบนนู่นก็มีนะเห็นไหม เนอะ มีไปทั่วจ้ะ ไม่เอาจ้ะ นี่ อันนี้อาจจะได้อยู่ อันนี้ อันนี้ก็เน่าจ้ะ เน่าเยอะจ้ะ นี่เหมือนกัน แต่ไอ้ข้างบนเอาไม่ได้ อันนั้นเอาไม่ได้จ้ะ นะ สูงเกิน นี่จ้ะ เยอะอยู่นะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ คนเขาก็พาหมาเดินไปฝั่งนี้ได้จ้ะ น้ำกำลังขึ้นเพื่อนๆ เดี๋ยวจอยก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ จอยก็จะกลับบ้านแล้วเพื่อนๆเอ้ย นี่มีแล้วจ้ะ แถวนี้ไม่ไม่เดินไปไกลจ้ะ เพราะว่ามันมีวัวเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะไล่ชนจอย จอยไม่ชอบวัว นี่ก็สะพาน นี่ก็เดินได้อยู่แต่ว่ามันต้องระวังจ้ะนะถนนเอ้ทางเดินอะ ทางเดินมันลื่นมากจ้ะ เราก็จะเดินกลับแล้วจ้ะ นะจ๊ะ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย